ฮัลโหล สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะเพจทุกเรื่องบ้านระยอง
ค่ะ
วันนี้เรามีน้องลูอิสมาเป็นแขกรับเชิญมารีวิวบ้าน
ค่ะ
โครงการใหม่ล่าสุดราคาสุดปัง ปังปังมาก
ค่ะ
ถูกมากอ่ะ บอกเลยว่าถูกมาก แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นเท่าไหร่
ผ่อนเริ่มต้นนะคะที่ สี่พันสองร้อย บาทนะคะ
สี่พันสองร้อย บาทจ้า อ่า สี่พันสองร้อย บาท วันนี้เดี๋ยวให้น้องลูอิสนะคะ พารีวิวว่าจุดเด่นของโครงการคืออะไร แล้วก็มันปังยังไง ราคามันปังยังไง แล้วก็ภายในมันดียังไงเนาะ โอเค เดี๋ยวถามก่อนตรงเนี้ยจุดที่เรายืนเนี่ยก็คือหน้า หน้า หน้าทาวน์โฮมตรงนี้เลย หน้ากว้างเท่าไหร่คะ
ตรงนี้จะอยู่ที่หน้ากว้าง หก เมตรนะคะจอดรถได้ถึง
อ่ะ
สอง คันเลยค่ะพี่ดม
อ่า เพราะว่าหน้ากว้าง หก เมตรนะ ตรงนี้ที่เห็นเนี่ย สมมุติว่าใครที่มีรถสองคันเนี่ย สามารถจอดรถได้สองคันแนวหน้าถนนอย่างนี้เลย อ่า ก็คือส่วนใหญ่ทาวน์โฮมที่
ใช่
ที่เรามีเนี่ย ส่วนใหญ่จะจอดรถได้คันเดียวเนาะอ่าอันนี้ก็คือจอดขนานกันอย่างนี้เลยสองคัน
คันเดียว
อ่า โอเค เดี๋ยวยังไงพาดูข้างในก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอก โครงการนี้มีทั้งทาวน์โฮมแล้วก็บ้านแฝดที่ผ่อนประมาณนี้ อ่าผ่อนแพงกว่ากันนิดหน่อย
ใช่ค่ะ
มีทั้งทาวน์โฮมและบ้านแฝด แต่ว่าวันนี้ปังมากคือราคาทาวน์โฮมที่เป็นโปรโมชั่นสำหรับเปิดโครงการนะคะ ผ่อน สี่พันสองร้อย บาท ราคาไม่ถึงล้าน อ่า บอกเลยว่าราคาไม่ถึงล้าน แต่มีแค่จำนวนจำกัดนะคะเฉพาะหลังที่เป็นโปรโมชั่นเท่านั้น
ใช่
โอเค เดี๋ยวพาให้น้องลูอีสพาดูนิดนึงว่าภายใน
ค่ะ
เป็นยังไงมีกี่นอนกี่น้านะจ๊ะ อ่าไป
โอเคตามมาเลยค่ะ
ไปจ้า โอเค ตรงนี้นะคะที่เมื่อกี้เรายืนอยู่จะเป็นหน้าบ้านที่โรงจอดรถนะคะ จอดได้สองคัน หน้ากว้างหกเมตร อ่า โอเค เดี๋ยวน้องลูอีสพาเข้าไปเลย ตรงที่น้องลูอีสอยู่ก็คือจะเป็นห้องโถง
ใช่ค่ะ
ห้องโถงของโครงการเข้าไปคือโถงยาวไปทะลุห้องครัวด้านหลัง แล้วก็ห้องนอน สองห้องนอนคืออยู่ด้านซ้ายของตัวบ้าน โอเคจ้ะ
ก็ฝาผนังจะสูงประมาณที่สามเมตรนะคะ
อ่า จ้ะ สามเมตร ซ้ายมือก็คือเป็นห้องนอนที่หนึ่ง โอ้ หน้าต่างบานใหญ่มาก
หน้าต่างกว้างมากค่ะ
โอเค ห้องนอนที่หนึ่งจ้ะ
แล้ว
ห้องนอนที่หนึ่งจ้ะ ไม่มีห้องน้ำในตัวนะ จะไปเป็นห้องน้ำในตัวอยู่ห้องนอนที่สอง อ๋อ หน้าต่างใหญ่มากก็คือ หน้าต่างนี้ห้องนอนนี้ก็คือจะอยู่หน้าบ้านหันไปที่โรงรถ
ใช่
โอเค
แล้วทิศเป็นทิศตะวันออกด้วยนะคะเราคัดสรรให้ลูกค้า
อ่ะ โอเค ทิศตะวันออกเช้ามาก็เจอแดดเลย ไม่ต้องตื่นสายรีบตื่น อ่ะไปห้องนอนที่สองจ้า
แดดหมด ค่ะ
ห้องนอนที่สองไม่เล็กเลยห้องนอนที่สองใหญ่ด้วยอ่า ห้องนอนที่สองนี้จะเป็นห้องนอนที่มีนาห้องน้ำในตัวนะจ๊ะ
ใช่ค่ะพิเศษตรงนี้แหละ
อ่าหวานแหววแต๋วจ๋า
แต่สุขภัณฑ์ของเราเป็นของ American Standard
อ่า American Standard ห้องนอนที่สองจ้ะอันนี้ห้องนอนที่สองมีห้องน้ำในตัวไปต่อห้องน้ำที่สองที่อยู่ด้านหลังบ้านจะเป็นห้องน้ำส่วนกลางเนาะใช้ร่วมกัน
ใช่
อ่า น้องลูอิส อาบน้ำโชว์สิ
น้ำยังไม่เข้า
<laughs> อ่ะ ห้องนอนที่สองอันนี้บอกเลยว่าสองนอนสองน้ำคุ้มๆผ่อนแค่ สี่พันสองร้อย เริ่มต้น สี่พันสองร้อย นะ หลังบ้านมีพื้นที่เหลืออีกเพราะว่าทาวน์โฮมที่นี่เขาให้พื้นที่ดินประมาณยี่สิบห้าตารางวายังเหลือพื้นที่ให้ต่อเติมหลังบ้านทำครัวได้เลยอ่ะ
กว้างมาก
ตรงที่ ตรงนี้กว้างประมาณสองเมตรห้าสิบนะคะน้องลูอิสยืนอยู่ด้านหลังบ้านต่อเติมครัวใหญ่ได้อันนี้ต่อเติมเองได้เลยเรามีระบบน้ำ น้ำดีน้ำทิ้งให้พร้อม
ใช่
อ่ะตอนนี้
แล้วก็ กำแพงสูงร้อยห้าสิบเซนค่ะ
อ่ะ อ่ะกำแพงสูงร้อยห้าสิบน้องลูอิสสูงร้อยสามสิบเนาะโอเคไป ไปงั้นเดี๋ยวไปดูหน้าถนนกันไปดูภายนอกโครงการกันว่าถนนเป็นยังไงแล้วก็บ้านแฝดเดี๋ยวมีบ้านแฝดด้วยแต่ตรงนี้เนี่ยราคาพิเศษจริงเพราะว่าเพิ่งเปิดโครงการแล้วก็เป็นราคาพิเศษเหลือไม่กี่หลังแล้วนะจ๊ะรีบเข้ามาดูกันนะตรงนี้ที่มองเห็นก็คือจะเป็นตรงที่จอดรถได้สองคันนะจ๊ะอันนี้มองจากตัวหน้าบ้านไปอ่ะตรงนี้นี่
เราก็ทำสวนได้
ทำสวนได้ถ้าใครมีรถคันเดียวก็คือทำสวนได้เลยเป็นทาวน์โฮมที่มีพื้นที่หน้าบ้านใหญ่มากโอเค
กระเบื้องแล้วก็ปูกานิโต้นะ
ถนน อ่าแบบ อันนี้ถนนภายในโครงการ
เจ็ดเมตรค่ะ
เจ็ดกว้างเจ็ดเมตรตรงนี้เรายังมีอีกหลาย หลายหลังเลยนะคะอ่าที่เห็นตรงนี้นะจะมีทาวน์โฮมที่ติดถนนก็มีเผื่อใครสนใจที่จะค้าขายอ่าสนใจที่จะค้าขายเป็นทาวน์โฮมแล้วก็มีทำเลสำหรับค้าขายก็คือติดถนนนะ
ติดถนนเลยค่ะ
อ่าตรงที่รถรถหกล้อวิ่งอยู่ตรงนั้นจะจะเป็นทาวน์โฮมติดถนนใหญ่
ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปรีวิวต่อให้อ่าโอเคเดี๋ยวพาไปดูบ้านแฝดนิดนึงบ้านแฝดราคาเบาๆเหมือนกันนะคะบ้านแฝดราคาเบาๆเหมือนกัน ตรงนี้ถนนที่เรายืนอยู่คือเป็นถนนเมนถนนซอยในโครงการนะคะจะกว้างประมาณเจ็ดเมตรนะอันนี้ลูกค้าที่เริ่มย้ายเข้ากันแล้วนะอ่า
ใช่
นี่เป็นบรรยากาศนะ
ร้านโอนเมื่อวาน
หน้าบ้านใหญ่มากหน้าบ้านหกเมตรนะคะหน้าบ้านหกเมตรสวัสดีจ้าติดแอร์เหรอจ้า เย็นไหมจ้า <laughs> ยังเลยจ้าอีกนิดเดียวจะหมดแล้วจ้า
คนเราไปหรือยัง จะหมดแล้ว
อ่า ตรงนี้เผื่อ อ่า เป็นไอเดียเผื่อใครต่อเติมแบบนี้
นะคะต่อเติม
หก เมตรได้โรงจอดรถใหญ่มาก
ใช่ไหมถ้าต่อเติมแล้วเป็นอย่างนี้
อ่า ต่อเติมแล้วเป็นอย่างนี้เลยพี่
ใช่
สวยมาก ใหญ่มาก หก เมตร
ซื้อคน
อ่า จอดรถได้สองคัน
ถ้าซื้อให้คนเช่าเขา
อ่า ใหญ่มาก ซื้อให้คนเช่าอ่าถูก
ใช่พี่ ผ่อนไม่แพงไง
ผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาทอ่า
อืม
อันนี้หลังริมนะคะ หลังริม อ่า หลังริมเขาก็จะได้พื้นที่ข้างบ้านเพิ่มเติมมาจาก ยี่สิบห้า ตารางวานิดนึง อาจจะได้เยอะกว่านิดนึงนะคะ ไปดู อ่า ตรงนี้ที่เราเห็นด้านหน้า ตรงนี้จะเป็นบ้านแฝดแล้วนะ ตรงนี้บ้านแฝดก็คือตัวบ้านติดกันเป็นคู่ แต่ว่าเราจะมีพื้นที่ข้างบ้านที่ใหญ่กว่าทาวน์โฮมนะ ที่เห็นด้านซ้ายตรงที่น้องลุยอยู่คือจะเป็นพื้นที่ข้างบ้าน อันนี้หลังนี้ประเมินเรียบร้อยแล้ว บ้านยังไม่เสร็จขายกันหมดแล้ว
ใช่รีบจับ
อ่า แต่ยังมียังมีเหลือให้ลูกค้ามาจับจองกันได้ บ้านแฝดนะคะ ราคาเบาๆผ่อนเริ่มต้นที่
ขอเริ่มต้นที่ห้าพันค่ะ
อ่า บ้านแฝดผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน นะจ๊ะ อันนี้กี่ตารางวาจ๊ะ
หลังนี้พูดแล้วจะตกใจนะคะหลังนี้เป็นบ้านแฝดที่ใหญ่มากพื้นที่หกสิบแปดตารางวา
อ่ะ ฮะ นี่มันพื้นที่บ้านเดียวนี่นะ
ใช่
ใหญ่มาก ใหญ่มาก เพราะว่ามันเป็นหลังมุม อ่า ที่จะเห็นแผนไปที่ที่ดินด้านข้างนะคะ เดี๋ยวแล้วส่วนที่เหลือ บ้านแฝดที่ยังเหลือจะ เอ่อ พื้นที่ดินประมาณเท่าไหร่เอ่ย
พื้นที่ประมาณสามสิบห้าตารางวาค่ะเริ่มต้นเนาะ
อ่าเริ่มต้น สามสิบห้าตารางวา หน้ากว้างเท่าไหร่จ๊ะ
หน้ากว้างก็หกเมตรค่ะหกเมตรถึงเป็นเจ็ดแปดเมตรค่ะ
อ่าหน้ากว้าง หกเมตรเหมือนกัน โอเค ก็คือจอดรถได้สองคันเหมือนทาวน์โฮม แต่ว่าจะได้พื้นที่ดินเยอะกว่า อยู่ที่ สามสิบห้า ตารางวานะคะ แล้วก็ได้ตัวบ้านที่ใหญ่กว่าทาวน์โฮมเนาะ โอเค
ใช่
ไป เดี๋ยวพาเข้าดูข้างในนิดนึง
อันนี้ช่างก็ยังทำอยู่
ให้ดูนิดเดียวนะ เพราะว่าช่างกำลัง พักผ่อนอยู่ อ่า ตรงนี้จะเป็นตัวบ้านตัวห้องโถงของตัวบ้านแฝดนะคะ ตัวบ้านแฝดตรงนี้ห้องโถงเขาก็จะค่อนข้างกว้างกว่าทาวน์โฮมนิดนึง แล้วก็จะมีสองห้องนอน สองห้องน้ำเหมือนกัน
เสียดายตรงนู้นอะเราเข้าไม่ได้กูคือกว้างมาก
เขากำลังอ่า
อันนี้ยังเก็บไม่เสร็จ
แล้วก็ ตัวตรงนี้ยังไม่เสร็จเนาะ ประเมินลงและเรียบร้อย
อืม
ถ้าบ้านแฝดก็อาจจะมีเหลือเนื้อที่บ้าง
ปรับไป
อ่าเหลือเนื้อที่บ้าง
เออเอาดูฝั่งนู้นนะ
เหลือเนื้อที่ด้านหลังและด้านข้าง ทำให้เรามีพื้นที่ใช้สอยที่เป็นที่ดินเยอะกว่าทาวน์โฮม เผื่อใครที่มีวงเงินสูงกว่าทาวน์โฮมก็เลือกเป็นบ้านแฝดได้ เรามีให้เลือกสองไซส์ สองขนาด
ใช่
ทรงเดียวกันค่ะ แต่ว่าต่างกันที่ที่ดินเนาะ แล้วก็ ด้านข้างบ้าน ด้านหน้าบ้านยาวมาก ใครสนใจเข้ามาได้เลย ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พันสองร้อย บาทนะคะ ตอนนี้ หมดแล้วหมดเลยนะ ราคานี้ไม่มีไม่เยอะ เพราะว่าเป็นราคาเปิดตัวเริ่มต้นเลย เริ่มต้นกันที่ไม่ถึงหนึ่งล้าน ทาวน์โฮมไม่ถึงหนึ่งล้าน โอเค งั้นก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ใครสนใจ ทัก inbox มาได้นะคะ ก็เดี๋ยวแอดมิน จะพาชมโครงการแล้วก็เช็คเอกสารได้เลยตรงตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรายื่นกู้เรามีบ้านพร้อมโอนสามารถยื่นกู้ได้เลยนะคะก็ผ่อนเริ่มต้น สี่พันสองร้อยบาทสำหรับทาวน์โฮม
ใช่แล้วค่ะ
ยี่สิบห้า ตารางวา สองนอน สองน้ำสองที่จอดรถ
สองน้ำ ใช่แล้ว
ใหญ่ๆเลย อ่าด้านหลังนี้ใหญ่ๆแบบนี้เลยทาวน์โฮม
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวตรงข้ามเราก็ยังมีสวนหย่อมให้นะคะ
นี้
และที่นี่ดีตรงที่ว่าไม่มีค่าส่วนกลางให้นะคะ
อ่า อ่าถูกต้อง
ไม่ต้องเสียค่ะ
ถนนตรงนี้ยกเป็นสาธารณะแล้วหลังจากที่ลูกค้าโอนไปจะไม่มีค่าไม่ต้องจ่ายค่าส่วนกลางใดๆเป็นรายเดือนอีกอ่าถนนเป็นสาธารณะไฟหลวง ไฟถนนไฟทางเดินเป็นสาธารณะแล้วก็ใครที่สนใจทาวน์โฮมที่อยู่ติดถนนสามารถค้าขายได้ด้วยซื้อบ้านแล้วก็ค้าขายได้ด้วยผ่อนแค่
ใช่ ใช่
ห้าพัน กว่าบาทนะอันนี้จะเป็นทาวน์โฮมอีก step หนึ่งที่อยู่ติดถนนราคาจะแพงกว่ากันนิดนึงแต่ลูกค้าสามารถปรับเป็นร้านค้าขายได้อ่าว่าง่ายๆเป็นชุมชนตรงนี้เป็นชุมชนขนาดย่อมเพราะว่าเอ่อจำนวนบ้านในโครงการนี่ประมาณกี่หลัง
สี่สิบหลังค่ะสี่สิบหลัง
อ่า บ้านในโครงการก็สี่สิบหลังแล้วแล้วถ้าเราซื้อทาวน์โฮมที่ติดถนนเราสามารถปรับเป็นร้านค้าทำการค้าขายได้นะคะโอ
ร้านนี้ขายก๋วยเตี๋ยวนะคะเนี่ย
อ่าร้านนี้ขายก๋วยเตี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอุดหนุนได้เดี๋ยวเราขายน้ำเนาะเออเราจะได้คู่กันเผื่อกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเผ็ด
ใช่ <laughs> มินิมาร์ทมินิมาร์ทยังไม่มี
โอเค อ่ามินิมาร์ทยังไม่มีโอเคใครสนใจเมื่อเมื่อเมื่อไม่นานมานี้มีลูกค้าสนใจว่าเอออยากได้บ้านที่อยู่ติดถนนหรือว่ามีทำเลค้าขายยังไงอันนี้เหมาะสมแน่นอนแล้วก็ลองทักเข้ามานะคะสนใจตรงนี้โซน
โซนหนองคามาค่ะ
มา โอเค
และอีกอย่างค่ะพี่ดนเดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ
จ้ะ
จะมีโครงการนะคะ โปรเจกต์ใหญ่นั่นก็คือนิคม ซี พี นะคะแลนด์มาขึ้นที่นี่เนาะของท่านเจ้าสัว
อ่ะ อืม
รับรองค่ะ สามพัน กว่าไร่จะอยู่ในเขตพื้นที่ที่ใกล้ตรงนี้นะคะ
อ่าสุดยอดสุดยอดใครที่อยากซื้อลงทุนนะตรงนี้เริ่มต้นผ่อนแค่ สี่พันสองร้อยบาทคุณสามารถปล่อยเช่าได้เลยตรงนี้อ่าอยู่ห่างจาก
ใช่
ซี พี Project ตัวนี้กี่ประมาณกี่กิโล
โอ้โห ใกล้มากค่ะ
จ้ะ
ห้ากิโลค่ะ
ประมาณห้ากิโลอ่าใครที่สนใจลงทุนสนใจซื้ออยู่แล้วก็สนใจซื้อปล่อยเช่าทักเข้ามาได้เลยจ้า
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากจ้า
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย อ่ะปุ่มปุ่มจ้าปุ่ม